ต่อไปเป็นการใช้เครื่องมัดนะครับ สาธิตการใช้งานโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ช่างต้อง ช่างต้องกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์นะครับ ครับไม่รู้ว่าเมืองไทยมีใช้หรือเปล่านะครับ
เป็นทุกอย่างครับเกาหลีครับ
ครับ นี่นะครับ ให้ทำคนเดียวเลยครับโชว์ฝีมือครับ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ <coughs> ทำเหมือนเซียนทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมานะครับช่างต้อง <laughs> ไม่รู้จะใส่ถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับวิธีทำนะครับ จัดเข้าเข้าที่เข้าทางนะครับ อ๋อ ครับ นี่นะครับวิธีทำนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ นะครับ เอาให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นนะครับ โอ้เอาละครับเอาละเอาละเอาละครับเอาละ
เอาเลยครับ
จะทำยังไงต่อครับทีนี้
เอาเลยครับ
เอาไฟมาลนให้มันติดกันนะ ไม่ใช่นะครับเป็นกิฟนะครับ
คลิปล็อกนะครับ
เป็นกิฟล็อกนะครับ
ไม่ได้ครับตัวนี้ครับ
เอา
นี่ครับ
นะครับ แล้วก็ เอาปากกานะครับไม่รู้ว่าปากกาหรือปากอะไรนะครับ คีบเอ่อกดเข้าไปครับให้แน่นๆนะครับ ไม่มีรูดไม่มีไหลนะครับ
เรียบร้อยครับ ตัดครับตัวนี้ครับ
ตอนตัดครับ โป๊ะเรียบร้อย ครับเสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ นะครับดูเต็มๆช่างช่างต้องครับช่างต้อง นี่นะครับกำแพงเพชร